เห็นโกโก้ด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตัดผักสลัดกันดีกว่า โตได้ที่แล้ว มาดูใกล้ๆเลยค่ะ เราจะตัดเลยนะคะ เราจะไม่เด็ด เราขยัน เราตัด <laughs> แล้วก็ปลูกใหม่เลย ขยันมาก เราตัดเป็นต้นๆอย่างนี้เลยนะคะ กรอบมากอ่ะ ฟ้าต้อง
อืม
จับแบบระมัดระวังนิดนึง ไม่กล้าให้เด็กทำเลย กลัวมันหัก เด็กรู้ไว้นะ คราวหน้าถึงจะให้ทำ ค่อยๆตัด ค่อยๆจับ ห้ามควบ เบาๆ เขาจะได้ไม่หักไม่ช้ำ ค่อยๆจับเขานะคะ ตัวนี้จะเป็น lettuce cos cimarron นะคะ ตัวนี้จะเป็น cimarron สีก็จะออกเขียวๆ แดงๆ ไม่เขียวจัด ไม่แดงจัด สีจะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ที่เราตัดมาทั้งหมดวันนี้ lettuce cos cimarron ของเรานะคะ ที่นี่จะปลูกสลัดทั้งปีค่ะ ไม่ได้เลือกว่าฤดูหนาวฤดูร้อน เราปลูกทานทั้งปี ก็จะมีผักออร์แกนิกไว้ทานแบบนี้ทั้งปีค่ะ ปลูกเป็นรุ่นๆไป ต่อไปก็จะเป็นรุ่นพวกนี้ที่ยังไม่โตนะคะ เป็นรุ่นหลัง นี่ตัดไปแล้ว ตัดไปแล้ว เหลือรุ่นนี้